บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่พวงมี 4 ประตูแบรนด์ตลาดนั่นก็คือ Toyota นะคะ วันนี้จะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าที่ชอบ และก็หลงไหลในสมรรถภาพแล้วก็แบรนด์ของ Toyota นะคะ ก็จะเป็นตัว Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เลยเป็นปี 2013 วันนี้ที่พี่พวงมารีวิวนะคะ จะเป็นรถ 4 ประตูนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าโฉมแชมป์นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นออกแบบสไตล์นี้เลยนะคะ ข้างหน้าก็จะถูกตกแต่งไปด้วยโครเมียม แต่ว่าไม่ใช่ว่าโครเมียมทั้งหมดนะคะ ตามขีดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีคล้ายๆพวกเมทัลลิกเลย แล้วก็ สัญลักษณ์ของเขาก็ยังเป็นโตโยต้าแบบเดิมนะคะ ตัวนี้ที่บอยรถบ้านซื้อมาเจ้าของเก่าเป็นคุณหมอนะคะ บอกเลยว่าสภาพเนี่ย ไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะคะ ดูไฟหน้านะคะ โอ้โห รถปี 2013 แต่ว่าไฟหน้าใสนิ้งเลยนะคะ ไม่ใช่ใสนิ้งเพราะว่าไปเปลี่ยนใหม่นะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะก็คือขัดสีฉวีวรรณมาซะใสเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น Double Cab นะคะ ตัว 2.5e แล้วก็นี่ ยังมีกระจกนะคะ สามารถส่องได้ทั้งด้านข้างด้านหน้านี่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กที่เขาแต่งมาจะเป็นขอบ 20 นะคะ แล้วก็ยางก็สภาพพร้อมใช้แล้วกับวีโก้คันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของ เจ้าวีโก้คันนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาจะถูกตกแต่งมาด้วยโครเมียม แล้วก็ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ VN Turbo VN Turbo คืออะไรก็คือเป็น เครื่องยนต์ VN Turbo แล้วนะคะ แล้วก็ มีชายบันไดนะคะ ชายบันไดก็คือช่วยในการขึ้นลงให้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงมือจับตรงนี้นะคะ ก็ถูกตกแต่งมาด้วยโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของคำว่า Hilux Vigo Champ ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของเจ้า Vigo คันนี้กันบ้างค่ะ ด้านท้ายของเจ้า Vigo คันนี้นะคะ นี่ก็จะมากันชนหลังมาครบเลยนะคะ แล้วก็ ไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 ตรงนี้ แล้วก็สัญลักษณ์ Hilux นี่ตัว E ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นตัวกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ไฟนะคะ ตรงนี้ไฟท้ายไม่มีรอยแตกนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วงล่าง เดี๋ยวเราไปมุดดูช่วงล่างกันดีกว่าค่ะ ว่าช่วงล่างของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเดิมหมดนะคะ แล้วก็ ไม่มีแบบว่าพ่นสีใหม่นะคะ ไม่มี ผุ มาพร้อมกับ ยางอะไหล่นะคะ ติดรถมาด้วย ยางยังใหม่อยู่เลย ดูช่วงล่างไปแล้วนะคะ นี่ลืมไม่ได้เลย มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ก็ มีรอยบ้างตามสภาพการใช้งานนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะก็คือของเดิมจากเจ้าของเก่านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องผู้โดยสารของเจ้าวีโก้คันนี้บ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
นี่เหยียบชายบันไดขึ้นมาแบบว่าขึ้นง่ายมาก คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ อันนี้พี่พงษ์สตาร์ทและ ก็คือถามว่าเกียร์ออโต้มันก็ง่ายต่อการขับขี่นะคะ เวลาที่เราเดินทางไกลๆนะ ไม่ต้องมาเหยียบคลัตช์เหยียบอะไรอยู่นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลย ขับขี่ง่ายมาก กล้องมองหลังของเขานะคะ ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ พี่พวงลืมเปิด ขึ้นแล้ว อันนี้กล้องถอยนะคะ เวลาเราเข้ากล้องถอยก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นะ พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็แอร์ยังเป็นแบบปรับมืออยู่นะคะ เป็น manual แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่ นะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เป็นช่องลม แล้วก็มีที่เสียบ USB ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนสายนี้อันนี้เขาเสียบเอาไว้ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับกล้องด้านบน ส่วนเครื่องเล่นตัวนี้จะเป็นของ Toyota แท้เลยนะคะ เนี่ยก็เขาก็จะบอกเลยมี CD FM AM USB AUX แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ปี 2013 เจ้าของเก่าเป็นคุณหมอ ไมล์จะอยู่ที่ 101,000 โล เฉลี่ยแล้ว เดี๋ยวพี่พวงเฉลี่ยให้ดูเลยนะคะว่า วิ่งตกปีละประมาณกี่หมื่นโล 13 ตกรถกี่ปี 13 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 9 ปี 9 ปีไมล์ 115,000 โล หาร 9 ตกวิ่งเฉลี่ยปีละประมาณ 12,000 โลนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยกับสภาพรถแบบนี้นะคะ ข้างในแทบไม่มีรอยขีดเลยนะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าพี่พงตัวเล็กก็กระชับแหละ นะแล้วก็ ไฟ นี่มีที่ใส่แว่นตรงนี้ด้วย มีที่ใส่แว่นนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังห้องผู้โดยสาร ด้านหลังของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ นั่งได้ก็ประมาณ3คน4คนนะ แล้วก็มีที่คาดเบลต์ให้ด้วยที่คาด belt จะมีให้3คนนะตำรวจไม่จับแน่นั่งได้3คนนะแต่ถ้า4คนทำไม่รู้นะคะ ถือว่าภายในของเขาก็สะอาดสะอ้านดีแล้วก็ เบาะก็ไม่ได้เป็นขุยไม่ได้เป็นอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันบ้างกับวีโก้คันนี้ปะว่าจะเป็นรถเดิมไหม ห้องเครื่องเป็นยังไงโดนแกะโดนไข่มาหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ ตึง เปิดมาแล้วนะคะ โอเค นี่ ก็มาเริ่มจากคันหน้ากันก่อนเลยนี่ ยังมีหมายเลขนะคะ446 794ไม่ใช่หวยนะ คานเดิมนะคะคานเดิมเลยแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู ข้างล่างนี่ก็เดิมหมดนะไม่มีเคาะไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพจนะคะของ Toyota นะคะมีหมายเลขเครื่องหมายเลขอะไรแล้วก็แบตเตอรี่นะคะของเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเรา แล้วก็ ตะเข็บนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมแล้วก็คันนี้ยังเป็นระบบเบรก ABS อีกด้วยนะคะห้องเครื่องก็ไม่มีการผ่าไม่มีการอะไรนะ น็อตเดิมอาร์คเดิมเลยก็อย่างว่าแหละเจ้าของเก่าเขาเป็นคุณหมอนะคะเขาก็จะดูแลรักษารถที่เหมือนดูแลรักษาเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันแล้วกับ Toyota Vigo Champ นะคะคันนี้เดี๋ยวพี่พวงบอกราคาก่อนนะคะตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo Champ Double Cab นะคะเครื่อง 2.5 นะคะ Prerunner นะคะปี 2013 เกียร์ออโต้มาอยู่ที่ 115,000 โลเฉลี่ยแล้ววิ่งปีละประมาณ 12,000 โลเท่านั้นนะคะกับรถที่มีอายุการใช้งานถึง 9 ปีนะคะ ราคาอยู่ที่ 59,000 บาท ราคานี้นะคะผ่อนไม่แพงเลยนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,900 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่อยากออกรถนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ คันนี้รายได้ก็คือขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 17,000 บาทก็สามารถออกรถได้แล้ว แล้วก็ลูกค้าที่สนใจรถรุ่นอื่น ที่อยากจะออกรถกับบอยรถบ้านทักหาพี่พวงได้เลยนะคะ มีรถมาให้คุณลูกค้าทุกรุ่นทุกยี่ห้อแน่นอนนะคะ แล้วก็ก่อนจบรีวิวอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube บอยรถบ้าน แล้วก็ฝากกดติดตามเพจนะคะของบอยรถบ้านด้วย แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เลย ฝากกดติดตามเตชินีบอยรถบ้านด้วยนะคะ ฝากเบอร์อีกหนึ่งรอบนะคะ 0826805691 ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าพี่พวงจะมารีวิวรถเก๋งให้กับคุณลูกค้า เลทผ่อนสบายๆแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ